ฝีมือจริงอะไรอะไรอะไร
อาจารย์รับซ่อมได้มั้งนี่แต่ร้านนี้
ทุกอย่างครับ
วางไปเลย
ทุกอย่างเลยทุกอย่าง
มีอะไรมั่งทุกอย่าง
อ่า อะไรอ่ะขึ้นขึ้นโลโก้ไว้แล้วว่า ครบเครื่องเรื่องคอมพิวเตอร์
อ๋อทุกเครื่องเรื่องคอมพิวเตอร์
ครบเครื่องเรื่องคอมพิวเตอร์
คือดัดนิสัยคอมมันแสดงว่าคอมมันไม่ดีใช่ไหมแล้วเอามาให้ดัดนิสัยให้อ๋อ เดี๋ยว
จริงจริง จ้ะ อะไรอะไร โอ้ ลูกเล่นจะได้สุดยอดเลย
อันร้อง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 เลยว่า
เออเข้าทางเข้าทาง
ร้อง ร้องยังไง
นี่นี่นี่ตัวซอง
ก่อน
ตอนนี้ใช้ไม่ได้
ห้ามเดี๋ยวนะ เปิดกล้องแล้วว่า
ฮะ
เปิดมาแล้วว่า
ตัวตัวครับ ตัวอาหาร อาหารสุดยอดเลย
คู่นี้เน็กเลยใช่ไหมก็
ตัวนั้นตกตั้งเลย
คู่นี้เน็กเน็กได้เลยใช่ไหมเน็กได้เลยใช่ไหม
ฮะ อ่าเน็กเลยเน็กเลย ตัวตัวตัวนั้นตกกันเลย
แล้วก็เนมเนมอะไร
อะไรนะ
เนม
user username มันคือนะ อ๋อ ใส่ตัวดี เนี่ย แบงค์ โอเค
แต่มันคืออะไรที่ก้อนคนนี้ได้เข้าอ่ะ
ไม่วันก่อนเราไม่ได้ล้างไงไม่ได้ล้างตรงนี้ อันรู้ไหม ตัวนี้ตัวท็อปเลยนี่
ฮะ
ตัวนี้ ตัวนี้สุดยอดนะเดี๋ยวใส่เปิดได้เลย เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ที่ที่ตัวนี้ ตัวนี้มี Wi-Fi เรียบร้อยนะทุกอย่างใช้สัมผัสหมดเลย
อ่า อ๋อ
อ่าใช้สัมผัสหมดเลยเนี่ยเนี่ยเปิดปิดเสียงเนี่ยใช้สัมผัสตรงนี้ได้เลยเนี่ย
อืม
ดูตรงนี้ได้เลย กี่ร้อยมีไฟส่องด้วยเวลากลางคืนก็ชิค จะส่องนานี้หมดเลยนี่ ไม่ต้องเปิดไฟคุณก็สามารถเล่นได้กลางคืนนะ
อ๋อ เออเออ
เวลาปิดก็ปิดแล้ว
อ๋อครับมาเปิดตัวนี้นะ
อ่าถ้ากดก็คือนี่ชิคนี่นี่ส่องเห็นไหม
อ๋อ อ่า
เห็นคีย์บอร์ดเลยสามารถกลางคืนนั่งนั่งเล่นคนเดียวได้เลยไม่
อ่า เออ
ไม่ต้องเปิดไฟอ่ะ
มาเปิดไฟเลยนะ
อ่าไม่ต้องเปิดไฟอย่างนี้มี กับ Wi-Fi ได้ได้หมดทุกอย่างกันตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ผ่าน
เออ
ตัวนี้เป็น ซี พี ยู Core Core ทู Core ทู Duo
อ๋อ
สามารถสแกนเรียกเอ่อสแกนนิ้วมือได้นะในการตั้งค่าเปิดเปิดปิดอ่ะ
เนาะ สแกนนิ้วมือ
สแกนนิ้วมือแต่ไม่ได้ว่าตรงตรงนิ้วมือเราเท่านั้นแหละถึงจะเปิดได้เนี่ย
อ่า เออเออเออ
มันจะมีโปรแกรมช่วย
อ๋อ นี่รูปโปรแกรมอยู่เรียบร้อยไหนตรงนี้เนาะโอเคนี่
อ่าไม่แน่ใจยังไม่ได้เช็คเลย
อ๋อ
เสียงอ่ะสุดยอดนะ ตัวเนี้ยระบบเสียงโอเคเลย ตัวนี้ตัวท็อปเลย สั่งมาแค่ตัวเดียวเองบอกไม่ไม่ไม่ฮันเลย
อืม
หมดแบต
อ๋อ
ที่ชาร์จอยู่ไหน
ไม่ใช่เป็นไง
เออ
แบบมันใช่ได้ดีดีเลยแบบนี้
นี่แสดงว่าเปิดทุ่มแต่เด็กว่าไม่ชัดดาวที่ยังไงกันนี่
ฮะ
เปิดแต่เด็กว่าเลย
เนาะ
อืม
ถ้าเสร็จแล้ววันนี้อะไรขึ้น
ตัวนี้ มันเลยตัวนี้เปิดแต่เด็กว่าแต่ครูเปิดอ่ะใช่
เนาะ
อ๋อ
โมคือปิดแล้วมั้ง
เปิดแต่เด็กว่าอีกแล้วนะ
เออ
อันนี้ผมมือสองนะคุณลุงผมมือสองหนึ่งหมดเลย มีถัง พี ซี แล้วก็โน้ตบุ๊กมือสอง
ใน
เนี่ยเนี่ยเป็นเป็นมือเป็นมือสองหมดเลย
อ๋อ
ราคาสี่พันกว่าบาทสามพันกว่าบาทโน้ตบุ๊กอ่ะ
อ๋อต้อง
ตัวนี้สามพันกว่าบาทสามพันเก้าตัวนี้
เล่นได้
เปิดแต่ที่ สี่พันห้า
ไม่ต้องรับ
ตัวนี้พันห้าพันห้าร้อยบาท
แล้ว
ใช่โชค
แล้วก็เปิดเลยว่ามันที่ นั่นว่า คือเล็กหรือนายโจนี่เนี่ยมันมีตั้งสิบเครื่องมันว่า
อ่า
หมายว่าสิบเครื่อง
ได้
ไม่เพื่อรันรันรันมือเลยรันดิ
เปิดร้านเน็ตใช่ไหม
เออมันได้ในพอดีไม่ใช่หรือมันได้เลยว่า
โอ้ผ่านถ้าเปิดร้านเน็ตนึง
เออ มันแบบเอามาใส่ลูกว่ามันนั่งเป้ปันสวงปัญหาไปแล้วอย่างนั้นแล้ว
โอ้ เปิดร้านเน็ตถ้าว่าเฉพาะเล่น Facebook เล่นเน็ตอะไรนี่เหมาะเลยนี่
เออ
ลงทุนไม่สูงด้วยแต่ถึงเรามาเก็บมาเก็บทุกๆข้อ
เออ เออเออ
ใช่ไหม มาเก็บทุกๆข้อ
เรามันเรามันเสียผลนายโจยังเยอะแล้วเหรอ
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้มันแบบตัวนี้ขึ้นมาแบบ คือมันตัวนี้หลานมือก่อน
มีมีตัวนั้นก็มี
อ๋อเนาะ
มี
คือใช้ได้เท่าไหร่นี้
ถามว่าเขาตั้งเอาไปทำอะไรวะ
คือมันมันจะเล็กเล็กว่านี่มันบอกว่า
อ่า
มันจะติดใจโม่มันว่าเจ้ามันให้คือแบบเป็นพัน
โอ้
ถึงถึงเจ้ามันหกพันมันบอกกันแล้วอ่า
โอ้ สูงไหม
สูงเลยถึงเรา
อืม
พอพอเราฟังหน่อยทีหลังนี้หัวโค้แล้วถึงว่า
อืม
กับใช้หรือไม่ได้ได้ไหมล่ะ
อืม
เด็กตัวนี้กับตัวนี้นะ เนี่ยมันตั้งนายโจ้ได้มันปันโจ้เป็นยังปัญญาเป็นยังก่อนเลยไม่ได้ได้กับมันนั่น
อ๋อ
ถึง มันว่าทุกข์มันเหรอ
อันนี้
มันว่าตัวนี้มันว่าไอ้นั่นมันว่า ไอ้ตัวนี้มันว่าเขาไม่ขายเล่นกันแล้วมันว่าเป็นเนี่ยนั่นนะ
ตัวนี้ ส่งยืนได้นี่ส่งยืนก็มี
ถึงมันโจ้ไอ้ตัวกับตายนี้มันจะเบื่อรันนั่นแหละจะมันก็ไปแล้ว
อ่าอ่า นี่ส่งส่งส่งยืนนี่
มันเขา
ถ้าว่าถ้าว่าจะไม่ให้ยุ่งยากเป็นตัวตัวออนวันก็ได้ นุ่มออนวันเดย์ไอ้กันมันใส่ไปแล้ว ข้างหน้า อันนั้นอันนั้นอันนี้คืออันนี้คือง่ายมากๆเลยตัวนี้ ไม่ต้องเสียตัวสายไฟเรื่องร่างเดียว นี่ นี่
นี่มันอยู่ในตัวมันเลยเนาะ
อยู่ในตัวนั้นหมดเลย
อ๋อ
เป็น Pentium โฟร์นะ Pentium โฟร์
อ๋อ
ตัวนี้อยู่อยู่ประมาณทางชุดนี้อยู่ประมาณแต่ว่าสเปคดีๆอยู่ประมาณชุดละห้าพันกับเส้นได้
อ๋อนะมันอยู่ ตัวของเราตั้งตัวคิดอะไรนั่น
เนี่ยทางกล่องคีย์บอร์ดก็มีไอ้ตัวนี้แล้วก็มีคีย์บอร์ดเมาส์แค่นั้นเอง
อ๋อตัวนี้กี่วันเมาเลยเนาะ
อ่าเพราะว่ามันมัน
เออ
มันอยู่ในนั้นหมดแล้วไง
เออเออ
มันต้องได้